เอาใส่ช่องไว้เหรอ
เพื่อนตอนนี้เพื่อนขึ้นมาทางเมืองบนแล้วนะมีใครไม่ทันบอกได้นะเดี๋ยวรอเอ้ยพวกมันบ้านเนี้ย
นี่ไงเนี่ยพวกมัน
เอ้ยพวกมัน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  เมืองบนเมืองบนเมืองบน
โอเค
ชนไปดิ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 
เฮ้ยมึงมาเล่น
ชนมันชนมาดิ ปั๊มมันไปก่อนปั๊มมันไปก่อนเพื่อนขอเนียบๆด้วยขอเนียบๆด้วยมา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 เตรียมเอามันเตรียมเอามัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมึงฟังกูต้นไม้ขวาต้นไม้สามต้นขวามึงเล่นบริเวณนั้นอ่ะรถม่วงอ่ะอีโมม่วงอ่ะมึงลอง เอออีโมม่วงอ่ะมึงดูดีๆต้นขวาต้นขวาสามต้นขวา
มานะเบียร์มานะใคร
สามต้นขวาสามต้นขวาจอดไว้นะเพื่อนจอดไว้อยู่
เฮ้ยอย่าเล่นเนินนะอย่าลงเนินนะเห็นป้าย่ามึงอย่าไปลงนั้นนะ
กูจะพังนะรถกูเหลือนิดเดียว
เริ่มรถปั๊มเลยเริ่มรถปั๊ม
สวยสวยสวยเฮ้ยมึงชนมันไปดิมึงชนมันไปดิมึงชนมันไปดิ
มีรถเพื่อนเราจะดับปะ รถเพื่อนเราจะดับหรือเปล่าดูด้วยนะเว้ย
พูดจะดับแบบ
นี่ลงดับลงดับลงดับตรงเพื่อนเลยลงดับตรงเพื่อนเลย
ต้นไม้ขวาต้นไม้ขวามาลงเพื่อดับยางเพื่อดับยางเพื่อดับยาง
พี่จิ๋วตกนะ
ตกนะกูลงนะกูลงนะ
ลงเลยลงเลยลงเลยมึงลงต้นไม้ขวาหมดเลยลงเลย ลงเลยมึงลงเลย นั่นมันตกมันตกมึงเอามาดิมันตกแล้วด้าเฮ้ยมึงตกมาดิตามมาดิแล้วด้าตัวนึงอะตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย เออตัวเดียวตัวนี้ตัวนี้
เล่นตัวเดียวกันไม้ขึ้นไปไม้ขึ้นหน้าไปไม้ขึ้นหน้าไปไม้ขึ้นหน้าไปสวยเล่นมันไปเล่นมันไปเล่นขวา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 
ตาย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 เลยตายเลยสวยกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย
ๆกูต่อยมาเชให้กูต่อยมาเชให้ ต่อยมาเชให้ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึงไอ้ต่อยใครอะมึงโกงไปเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้
ตาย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  สวยสบายสบายหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วตายเยอะตายเยอะตายเยอะจัดตายเยอะจัดตายเยอะจัด ตายเยอะจัดตายเยอะจัด สบายสบายสบาย
ช่องแล้วช่องแล้วช่องแล้ว ช่องแล้วช่องแล้วกันกูด้วยช่องแล้ว
ไม่ไหวแล้วไอ้น้องจะจ้า
เฮ้ยช่วงนี้ครับ
จะหมดแล้วมึงไล่ไปตัวช่วยหมดเลย
สวยช่วยผมอยู่
ตัวช่วยไล่ไปตัวช่วยหมดเลย
ไอ้แบ็คชุบยาง
แบ็คชุบแบ็ค
มึงจะไม่หมดมึงดึงเพื่อนให้หมดดึงเพื่อนให้หมดมึงดึงเพื่อนให้หมด
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายวะ
เอาอยู่
อย่าแย่งอย่าแย่งกันดิ
ขยะ
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งกัน
มันตายอยู่ไม่
ตาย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  สบาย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 จัดสบายจัด
ตำรวจไม่มาตำรวจไม่มากูยังไม่กลางฮาคิมันให้หมดกระจอกไอ้ควาย
ช่วยเพื่อนหน่อย
เปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นมีด
เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งพี่โดพี่โดสวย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 
ตายมันมา
ตาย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 
ไปห่อมันไป
มันไม่มีควยอะไรเลย จะยิงมันใหญ่มันคือรถ
เลไปไหนเล
หอยหมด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 
เลลงไปตอนไหนอ่ะ ก่อนไม่ต้องลงนะไม่ต้องลง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอา ไป
ผมเปิดถุงไว้ไงแล้วกูนั่งรถคันไหนมาวะเนี่ยหาไม่เจอ
อ้าวชิบหายแล้วพี่ตูนไป ไปกับผมไหม
พี่ตูนมาพี่ตูน มานี่
ตำรวจเยอะนะเว้ยแยกกันหน่อยแยกเรื่องไกลๆอ่ะ
เฮ้ยห่อดีตัวนี้เหลือตัวนึงอ่ะไม่ห่อนะ
เอาเลยแฟงเอาเลยเอาเลย
ห่อดิ
เอาเลยไหมเอาเลยน้องเอาเลยน้อง
ไม่เด็กใหม่มึงอะทำงานเด็กใหม่มึงจะโยนให้ใคร
นี่ปะนี่ปะ
ตรงไหนแล้วลุง
ไม่ต้องมึงกลับไปช่วยมึงกลับอุ้มเลยกลับอุ้มเลยกลับอุ้มเลย
กูไล่ยิงการให้ไง
ไปแฟงไป
ไปเลยมึงแยกกันไปเลยนะ
มันอันนี้มันล่อให้เราโดนจับนะ
แยกกันไปแยกกันไปบ้านยังไม่ต้องกลับบ้านยังไม่ต้องกลับ
กลับไปเซตบ้านสี่นะ
ให้กลับไปเซตบ้านกับมาร์ตินพี่ แยกไปนะเพื่อนแยกไปนะตอนนี้เพื่อนอุ้มเยอะนะเว้ยไอ้เวท
รู้มือจัดตะเสือ
ไม่
แบนไม่เหรอ
ผมศพหนึ่งพี่เธอ
กูไม่ได้อุ้มคนนึงอ่ะ ใครไม่ได้อุ้มอีกไหม
บ้านกูอยู่แถวไอ้นี่ เปิด
พี่ติไม่ได้อุ้มใช่ไหมพี่
มาลงข้าไก่เปิด
ใครที่ไม่อุ้มมึงรอช่วยเพื่อนเลยเดี๋ยวกูบอกว่าต้องมาที่ไหนนะโอเคป่ะ
ออกทางบ้านไหนโดนรีบบอกอย่างเงียบ
เฮ้ยพี่เชลิฟพี่จะจอดทางถนนพี่ตำรวจกำลังจะมาพี่ตำรวจขึ้นไปบนแล้ว
ขึ้นมาอยู่แล้ว
ข้าไก่เปิดมาลงข้าไก่เปิด
นำไปพี่จุก
เอาพี่ไม่ได้ขับจ้ะพี่โอเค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 พี่รู้แล้ว
มีตัวนี่อยู่ตัวพิฆาตอยู่พิฆาตอสูรอยู่
ตัวอะไรพี่พี่อา
ตรงไหนพูดเลย
อิจิโกะเหรอ
ตูนจิโกะ
ตัวฮอมันรอดไอ้บ๊อบตัวฮอมันเล่นปืนอยู่นอกเลยเมื่อกี้
ให้มาเล่นไปให้มาเล่นไปให้มาเล่นไปเดี๋ยวถ้าใครเจอบอกเดี๋ยวกูไปเอาแม่งอ่ะใครเจอบอกนะเว้ย
สบายสบายสบายถ้าเล่นตามรูปแบบที่ผมพูดอ่ะไม่มีเสียเปรียบอ่ะ
ไอ้โดนบอกนะเว้ยคนที่อุ้มอยู่ไม่ต้องมาช่วยนะอุ้มไปเลย
พยายามดึงให้เพื่อนเยอะๆนะ
ยังไม่ต้องเข้าบ้านนะ
ถ้าเล่นแบบมีภาพแบบเนี้ย
ฟังกูนะ
ยังไงก็
ถ้าดึงถ้าพวกมึง
ไหวสบายอ่ะ
คือมึงชิวเออแน่นอนการตีเออ
อยู่แล้วเหี้ยแค่นี้เอง
ไอ้บอกนะเว้ย
เฮ้ยอาวันอยู่ขวานะอุโมงค์ขวาไล่ทหารนะอาวันอ่ะไล่ยิงอยู่
มีตำรวจอยู่มองสองคันสองคัน อุโมงค์ค่ายทหารตำรวจสองคัน
ยิงให้ยิงให้
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้ปรับดีๆว่ะไอ้เหี้ย ปรับดีๆว่ะแม่งเอ้ย
สะพานเหล็กให้ทหารเหรอ
เฮ้ยบ้านเข้าได้ป่ะบ้านเข้าได้ป่ะ
อยู่ไหนพี่ เอาวงมาพี่บังใช่ป่ะ
ช่วย
เฮ้ยบ้านเราเข้าได้ป่ะบ้านเราเข้าได้ป่ะบ้านเข้าได้ป่ะ
บ้านขอเข้าหน่อยบ้านเข้าได้เลยไอ้รถ
บ้านเข้าได้ไหมบ้านเข้าได้ไหม
เข้าไปเข้าได้เข้าได้เข้าไปก่อนพี่
โอเคเฮียรถดับไอ้สัตว์เอ้ยกู เอ้าแต่รถไม่ได้วะโอ้แต่รถไม่ได้โอ้แต่รถไม่ได้โอ้ยเฮียรถบัก อะไรเนี่ย โอ้ไอ้สัตว์ ใช่หรอไม่เขียนไม่ได้ ไอ้นี่เลยครับเจอเลยครับเจอเลย
ได้พี่
ต้องปรับดีเลยว่ะไอ้เหี้ยนี่
ขออนุญาตคนตัวนะครับ
แก้ใหม่รถเข็นไม่ได้เหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเหม็นจัด ทำไมอ่ะทำไมมันเข็นไม่ได้อ่ะ ขอปรับดีเลยครับ อ๋อแล้วเข็นไม่ได้แล้วทำไงวะเข็นไม่ได้แล้วทำไง อ้าวแล้วปกติเข็นได้ไหม กวยเอ้ย ไอ้เหี้ยรถเข็นไม่ได้ไอ้สัตว์ กวยแม่งมาอย่างไวไอ้เหี้ยแม่งมาไวจัดอะล้อฟ้า เมื่อกี้รถลงน้ำดับโคตรไวเลยนะเว้ยที่จริงมันข้ามได้นะตรงนั้นอะ ผมจำไม่ได้ว่ามัน โอ้ยสัตว์เอ้ย อย่างเชี่ยเลย เมื่อกี้หลุดแล้วด้วยนะจังหวะโดดอะ หลุดไปแล้ว เฮ้ยไอ้สัตว์กูเพิ่งรู้ว่ารถลงน้ำแล้วมันเข็นไม่ได้แล้วเหรอวะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไปกันไป
ตามบ้านนี่เพื่อน
อยู่หลังบ้านเลยแค่นี้ข้างหลังข้างหลัง
ไม่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อะไรนะลุง
คุณเซิร์คอุ้มต่อไหมคุณเซิร์ค
มาเดี๋ยวไปเอา
ไม่ตามมึงแล้วนะโชคกูไม่เห็นละ
เขาหน้าบ้านไอเนี่ย
มึงครบก่อน
ซ่อมดิมึงซ่อมดิมึงซ่อมดิ
พี่บางเหรอพี่บางอย่ามาแถวนี้นะเพื่อนญาติมันอยู่นะพี่
โอเคโอเคโอเค
พี่เต๋ทางไหนมา
บ้านว่างนะบ้านว่างนะ
กีฬาเนี่ย
มันอยู่ไหนมันบ้านมันอยู่ไหน
ชิโร่มันโดนไม่บอกไอ้เหี้ย
ตีบอกแล้วมันดิเวลามึงโดนมึงบอกเพื่อนสิวะไอ้สัตว์ปากมึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะ
การเยอะนะตำรวจอ่ะดึงให้
พูดหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย
พี่บ้านสกอตบ้านระวังตำรวจละ
มันตามมึงนะกบสี่กบสี่กบสี่หลังบ้านนิเวศกบสี่หลังบ้านนิเวศตัวหลุดมันตัวหลุดมัน
ไปกำลังไป
กำลังไป
สี่หลังบ้านนิเวศผมตามอยู่ มันเหินไปทางหน้าร้านเสื้อผ้าหน้าร้านเสื้อผ้าค่ายทหารอยู่สะพานเหล็ก
ตรงแถวบ้านอินเวดญาติมา
อยู่สะพานเหล็กตอนนี้
เลยมึงปล่อยมันไปเลยเพื่อนช่วยได้อยู่แล้วปล่อยมันไปเลยมึงเล่นไปเลยเจอหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยกด
เหินลงไปข้างล่างลำธาร
โอเค ก่อนมีตาม
ไม่รู้เรื่องอะดิระบบอะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ถ้ารู้ก็คงไม่โดดน้ำหรอกมั้ง
ล่วงรถล่วงน้ำผมแล้วมันละ
ไกลเทล่าหน้าบ้านเซเว่นเยียเนี่ย
เกตการนี้ก็ไม่พูดนะว่าโดนปะมันพูดปะ
พูดแล้วครับ
<laughs>